เก็บวิวบรรยากาศริมน้ำนะครับ ท่าน้ำวัดยานนาวามาฝากนะครับ เอเชียทีคนะครับผม ข้างหน้าเราเป็นเอเชียทีคนะครับผม ประเทศไทยนะครับ สวยงามมากทีเดียวนะครับ เดี๋ยวจะพาขึ้นไปกราบพระบนโบสถ์นะครับ ทางด้านนี้ของเรานะครับ ก็สะพานสาทรนี่เองครับ ไอที่รถติดๆนะครับ เนี่ยอันนี้แหละครับ ไปดีกว่าครับ เดี๋ยวเราไปกราบพระด้านในกันดีกว่าครับ กราบสวัสดีครับญาติสนิทมิตรสหายแฟนรายการช่องอาเจก 90S อาเจกกวนอู ผมเจกกวนอูครับผมอยู่ที่วัดยานนาวานะครับ พาเพื่อนๆมาเที่ยววัดยานนาวา เดี๋ยวเราไปกราบพระด้านในด้วยกันครับ ถ่ายบริเวณหน้าท่าน้ำมาให้เพื่อนๆดูนะครับ มีจุดปล่อยปลานะครับ ท่าน้ำ ไปเดี๋ยวเราจากตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราไป ไหว้พระในโบสถ์กันครับ บริเวณท่าน้ำวัดยานนาวานะครับ ก็จะมีขนมปังนะครับไว้เลี้ยงปลานะครับ จุดปล่อยปลานะครับ จุดให้อาหารปลานะครับ บรรยากาศริมแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ สวยงามมากทีเดียวนะครับ จุดตรงนี้เป็นจุดบูชาพระนะครับ ตรงท่าน้ำนะครับ เข้ามาจุดแรกเราก็เจอนี่เลยนะครับ จุดบูชา นะครับ เจ้าแม่กวนอิมนะครับ ผม เดี๋ยวลองเข้าไปดูกันนะครับ นี่นะครับ มีเทพเจ้าไถ่สิงเอี๊ยะด้วยนะครับ ด้านในเดี๋ยวเราเข้าไปกราบด้วยกันนะครับ เราไปกราบเทพเจ้าไถ่สิงเอี๊ยะด้านในกันนะครับ บริเวณจุดบูชาด้านในนะครับ นี่มีตู้บริจาคน้ำมันตะเกียงเสริมดวงชะตานะครับ ถวายสังฆทานอะไรนี่นะครับ มีครบนะครับ จุดธูปตรงนี้นะครับ ด้านหน้าแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปด้านในด้วยกันนะครับ เข้ามาแล้วนะครับ มีจุดรับสังฆทานนะครับ ผม นี่นะครับไถ่สิงเอี๊ยะนะครับ เทพเจ้าแห่งโชคลาภนะครับ แล้วก็มีนี่นะครับ พระสังกัจจายของเรานะครับ มีเจ้าพ่อกวนอูนะครับ องค์นี้เจ้าแม่ทับทิมนะครับ ผม เนี่ยที่หลักสองก็มีนะครับ บริเวณโบสถ์นะครับกำลังบูรณะอยู่เลยวันนี้เราไม่ได้เข้าโบสถ์นะครับ แต่เดี๋ยวผมจะพาไปเที่ยวบนมณฑปนะครับ วัดยานนาวานะครับ เป็นวัดที่อยู่กลางใจเมืองเลย ใจกลางเมืองเลยนะครับ อยู่ตรงเส้นเจริญกรุงตัดบางรักนะครับ แต่ก็ถือว่าเป็นวัดใจกลางเมืองที่ดูสวยงามตามากทีเดียวนะครับ อาคารปฏิบัติธรรม นะครับ จุดนี้ก็ให้ไปเข้าไปเที่ยวนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปกันครับ ตรงนี้เป็นเขาห้ามเข้าไปถ่ายรูปนะครับ เราก็ไม่ถ่าย ตรงนี้เป็นจุดบูชานะครับ อดีตพระมหากษัตริย์ของเรานะครับ ผมเป็นรูปเรือนะครับ ตรงนี้ ไม่แน่ใจว่าขึ้นไปได้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเช็คดูให้นะครับ ว่าขึ้นไปได้ไหม นะครับ แต่เดี๋ยวเราขึ้นนี่กันก่อนนะครับ นี่นะครับเจกเก็บภาพด้านหน้ามาฝากนะครับ วัดยานนาวานี่ก็จะมีตรงนี้เป็นเรือนะครับ ข้างบนเป็นจุดบูชาพระนะครับ เจกเห็นมีคนอยู่ด้านบนนะครับ แต่เดี๋ยวหาทางขึ้นก่อนนะครับ แล้วก็จะให้ดูทางด้านนี้นะครับ เป็นอาคารมหาเจษฎาบดินทร์นะครับ เฉลิมพระเกียรตินะครับร3ครบ200 ปี 2530 นะครับ นี่คือตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะพาขึ้นไปกราบพระด้วยกันนะครับ วัดยานนาวาสวยนะครับ เห็นอย่างนี้สวยนะครับผม ผมไปถางทางขึ้นเรือมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปไหว้พระบนเรือนี่กันครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปไหว้พระบนนี้กันครับ ประวัติเรือสำเภาเจดีย์เนี่ยนะครับ ตรงนี้เป็นบริเวณท้ายเรือนะครับ เดี๋ยวเราเข้ากันทางนี้นะครับ เข้ามาแล้วนะครับ เพื่อนๆเข้ามาแล้วนะครับ เราอยู่ในเรือแล้วนะครับ เราอยู่ในเรือเมื่อกี้นี้นะครับ อยู่ในเรือเมื่อกี้นะครับ เข้ามาอยู่ในเรือกันแล้วนั่นเพื่อน บางที่เขาก็อย่างเมื่อกี้จุดไหว้พระใต้อาคารเมื่อกี้นะครับ ก็ไม่ได้ให้ถ่ายรูปนะครับเพื่อนๆถ่ายไม่ได้นะครับ บางจุดก็ถ่ายได้นะครับ พอเราขึ้นมาก็จะเจอนี่นะครับ พระสังฆจายนะครับ แล้วก็โอ้โหพระองค์นี้เก่าน่าดู นะครับ สาธุ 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 ขอข้าพเจ้า และแฟนรายการช่อง Arjak90s อาเจกกวนอู ทุกๆคนทุกท่าน ประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่องที่คิด เงินทองมั่งมีไหลมาเทมา สุขภาพร่างกายแข็งแรงเฮงๆรวยๆด้วยกันทุกคนทุกท่านนะครับผม
Ngay ở khu đấy có nhưng mà hôm vừa rồi có dán hết, dán hôm vừa rồi thầy đến dán hết, thầy hết. Đang hỏi
เก็บบรรยากาศวิวจากบนเรือมาฝากเพื่อนๆนะครับ เราอยู่กันที่ตรงหัวเรือยานนาวาร3นะครับนี่ มหาเจษฎาบดินทร์นะครับ เดี๋ยวเราขึ้นอาคารนะครับ มหาเจษฎาบดินทร์นะครับ ไปกราบพระด้านบนกันนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราออกกันก่อนนะครับ ลึกลับมากเลยครับเพื่อนๆตรงนี้เป็นใต้ท้องเรือนะครับ ใต้ท้องเรือ ใต้ท้องเรือนะครับ ตรงนี้คือจุดที่เราเข้ามานะครับ ออกกันเลย เดี๋ยวเราไปกราบพระข้างบนอาคารมหาเจษฎาบดินทร์ครับ บันไดด้านหน้าเราเนี่ยครับ คือจุดขึ้นอาคารนะครับผม เพื่อนๆเห็นราวบันไดวัดแบบนี้ไหมครับ สีแดงๆนี่นะครับ ที่ขึ้นไปนะครับ เป็นของผู้ทุกพลภาพนะครับนี่อันนี้เอาเก้าอี้ขึ้นได้นะครับ เอาเก้าอี้ขึ้นมาเสียบตรงนี้นะครับ ปุ๊บแล้วมันก็จะล็อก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 เป็นสายพานลากขึ้นไปนะครับ พาขึ้นไปพาขึ้นไปพาขึ้นไปบนนั้นได้นะครับ แหมทันสมัยทีเดียวนะครับ เห็นข้างหลังผมไหมครับ คือเรือนะครับ เรือสำเภาเมื่อกี้นี้นะครับ เห็นไหมครับ เราขึ้นมาอยู่บน อาคารมหาเจษฎาบดินทร์เลยนะครับ ก็ในส่วนด้านบนยังไม่เสร็จดีนะครับ ก็ สำหรับทริปนี้ ผมพามาเที่ยววัดยานนาวาได้เท่านี้นะครับ เพราะว่าด้านบนเนี่ยเขายัง ไม่ได้จัดไว้ เสร็จนะครับ ยังกำลังบูรณะอยู่นะครับกำลังทำอยู่นะครับ แล้วก็โบสถ์ก็เช่นเดียวกันกำลังทำอยู่นะครับ ก็ท่านใดมีจิตศรัทธาก็มาร่วมกับทางวัดทำบุญได้นะครับ นะสำหรับคลิปนี้เจกฝากไว้เท่านี้ครับ ฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้เจกด้วยครับ คลิปหน้าจะพาไปเที่ยววัดไหน พาไปกราบหลวงพ่ออะไร เดี๋ยวตามเจกไปด้วยกันครับผม สวัสดีครับ